สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายจะพามาแยกหน่อนะคะ แล้วก็แคะเขี้ยวบอนสีชายชลนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ากระถางเนี้ยเขามีลูกเต็มเลยในกระถางนะคะ ก็คือฝ้ายก็จะทำการแยกหน่อนะคะ แล้วก็แคะเขี้ยวไปด้วย นะคะ ส่วนอันที่แยกหน่อได้เนี่ยเราก็จะใช้เป็น ตั้งแม่ต่อนะคะ เพราะว่ามันจะโตเร็วเนาะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เห็นลูกเขาไหมคะ มีใบหนึ่งแดงทั้งใบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะแยกหน่อวิธีการเนี่ย เราจะแยกยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเตรียมต้นไม้ที่จะแยกมานะคะ นั่นก็คือต้นนี้นะคะ ชายชลของเรานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ที่จะใส่เขี้ยวนะคะ นั่นก็คือภาชนะนะคะ พร้อมกับทิชชู่นะคะ รองตามด้วยมีดนะคะ เนี่ยค่ะมีดปลายแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดินที่ใส่ในกระถางไว้แบบนี้นะคะ ให้เตรียมไว้นะคะสำหรับปลูกไม้แยกหน่อนะคะ ต่อไปนะคะ ฝ้ายก็จะเตรียมสายยางแบบนี้นะคะ ที่มีน้ำไหลนะ เอาไว้ล้าง หัวล้างรากของเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่บอบช้ำจนเกินไปนะคะ วิธีการนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เทกระถางโดยที่ใช้มือรองนะคะ เนี่ยค่ะ เอามือรองไว้ที่ต้นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ รองไว้แบบนี้นะ รองเนี่ยค่ะแบบนี้นะ แล้วก็เทคว่ำลงนะคะ โดยที่ใช้มือเราเนี่ยดึงกระถางออกข้างนึงเห็นไหมคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราจะเอนนอนลงกับพื้นเลยนะ เอนลงกับพื้นนะคะ แล้วค่อยใช้มือเนี่ย เอาดินออกนิดหน่อยนะคะ เฉพาะกรอบนอกนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าเอาออกได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ใกล้หัวแล้ว ให้เรานะคะใช้สายน้ำฉีดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ย เพื่อที่ไม่ให้มือเราเนี่ยไปกระทบกับ หน่อแล้วก็เขี้ยวแล้วก็หัวของเขานะคะ เนี่ยค่ะฝ้ายก็จะเอาน้ำนะคะ ฉีดท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ฉีด คือจริงๆเพิ่มความแรงกว่านี้ก็ได้นะคะ อ่ะราดลงไปนะท่านผู้ชม จริงๆเอาความแรงกว่านี้ได้ เนี่ยค่ะ ค่อยๆฉีด ค่อยๆฉีดนะคะ ค่อยๆฉีด จริงๆเพิ่มความแรงได้นะคะ แต่ว่าฝ้ายอ่ะ นี่นะคะ อัดวิดีโอไว้กลัวว่าน้ำมันจะแรงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราเปิดน้ำไว้ นี่ค่ะท่านผู้ชม จะเห็นว่า เนี่ยค่ะ เริ่มเห็นหัวเขา เริ่มเห็นหน่อเขาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวฝ้ายจะโชว์นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชม มันจะมีหน่อค่ะที่ขึ้นอยู่ตามหัวเขา ถ้าไม้ที่เราไม่ผ่าหัวเนี่ยนะคะ ไม่แคะเขี้ยวเนี่ย เราก็จะได้หน่อเขานะคะ ชุดแรกเลยนะท่านผู้ชม เราก็เอาหน่อเขาเนี่ยมาตั้งแม่ก่อน ต่อไปเนี่ย ล็อตต่อไปเราก็ค่อยแคะเขี้ยวแยกหน่อได้เหมือนเดิม เราก็จะขยายพันธุ์ได้เร็วมากขึ้นนะคะ เดี๋ยว ให้แม่เพิ่มน้ำให้นิดนึงจ้ะ เดี๋ยวรอปิดให้หนูด้วย เดี๋ยวไปเพิ่มน้ำดีกว่า โอเค แป๊บนึงนะคะ นี่ท่านผู้ชม ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า ไม่ให้เขากระทบกับเขี้ยวแล้วก็หน่อเขานะ เดี๋ยวต้นเขาจะหักนะ ไม่งั้นเราก็จะเสียดายนะคะ ฝ้ายเองเนี่ยแหละเนาะ เนี่ยค่ะ ฉีดแบบนี้นะคะ ฉีดไปที่หัวเลย เพื่อให้ดินแล้วก็ให้ใบไม้ออกนะคะ เนี่ยนะ ต้องระวังอย่างมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีเขี้ยวแล้วก็มีหน่อนะคะ เดี๋ยวพอก่อนนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนเนี้ย ฝ้ายจะ แยกหน่อก่อนนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมดู หน่อเขาเนี่ยจะขึ้นมาจากหัวนั่นแหละ ที่นับได้ตอนเนี้ย เห็นไหมคะ 1ต้น นี่อีก เห็นไหมคะ คือ หน่อเขาเนี่ยขึ้นมาจากเขี้ยวนั่นแหละนะคะ เขี้ยวที่เราเห็นขึ้นเป็นดอกหน่อไม้อะค่ะ เนี่ย อันนี้ใบนี้ร่วง เดี๋ยวฝ้ายจะค่อยๆแคะเขี้ยวก่อน เดี๋ยวเริ่มจากต้นที่ริมนี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็คือชายชล นี่ก็คือหัวของเขา แล้วก็ มีหน่อแล้วด้วย เห็นไหมคะ เดี๋ยวฝ้ายแยกหน่อก่อนนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแยกหน่อนะคะ แยกหน่อนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงกระถางนะคะท่านผู้ชม ต้องแยกหลังอย่างระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะว่า ระวังต้นเขาหัก เนี่ยนะคะ เอามีดเนี่ยแซะเข้าไปที่หัวนั่นแหละนะคะ ได้แล้ว1ต้นค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือชายชลที่เราแยกหน่อออกมานะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ได้แล้ว1หน่อ คือต้นนี้แดงมาก นี่เห็นไหมคะว่าแดงทั้งใบเลย นี่ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็เอาไปลงกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะ ก็เอาดินใส่นะคะ เอามือเนี่ยทำให้เป็นรูนะคะ ให้เป็นรูนะคะ แล้วเราก็เอาต้นเนี่ย ลงไปนะคะ ถ้ารากเยอะเนี่ยก็ตัดปลายรากสักหน่อย แล้วก็ม้วนรากลงไปเลยนะคะ ม้วนรากลงไปนะคะ ไม่ต้องกดดินนะคะ แค่ดันมันลงไปนะคะ แล้วก็ เอาดินเนี่ยหุ้มลงนะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ แค่พอประมาณเนาะ เนี่ยค่ะ แค่ให้เรารู้สึกว่ามันสมส่วนแล้ว กับรากเขาที่อยู่ใต้ดินแล้วก็ต้นเขาที่ไม่ให้ล้มนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะก็จะได้ไม้แยกหน่อชายชลแล้วค่ะ นี่คือแม่ของเขานะคะ และนี่คือลูกของเขา ท่านผู้ชมได้แบบนี้นะคะ ต้องไปนำเข้าตู้อบนะคะ แต่ ต้องรดน้ำก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้อบก็ใช้ถุงพลาสติกอบได้ค่ะ จะทำให้เขาติดเร็วขึ้นนะคะ รดน้ำ ลดระวังระวังรดเบาๆนะคะ ถ้าใช้บัวได้ก็จะดี นี่ค่ะ ฝ้ายก็ได้1ต้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะว่าจะมีอีกกี่หน่อนะคะ นี่ฝ้ายเห็นอีก1หน่อท่านผู้ชม ต้นเนี้ยค่อนข้างใหญ่ เนี่ยนะคะ ไม้แยกหน่อเขาก็จะโตเร็ว โตเร็วกว่าไม้ผ่า แต่ถามว่าไม้ผ่าก็โตเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่า ระวังโดนเขี้ยวเขา แล้วก็ระวังโดนลำต้นหัก เนี่ยค่ะ ค่อยๆเอามีดแซะลงไปที่เนื้อหัว ให้เขาออกจากหัวใหญ่อะนะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะพันกับรากหน่อย แล้วก็ค่อยๆระวัง ค่อยๆระวังนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ ติดรากอีกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำการแยกเขาออกมาแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้แยกหน่อนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม คือหัวเขาออกมาจาก หัวนั่นแหละนะคะ ออกมาจากเขี้ยว นี่ค่ะ ก็จะได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาสำรวจ เนี่ยค่ะ ว่าตรงเขี้ยวที่เราดึงออกมาเนี่ย ตรงหัวที่เราดึงออกมามันติดเขี้ยวมา1เขี้ยวนะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะแคะเขี้ยวได้ แคะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เสี่ยงต่อการที่จะทำให้ต้น ต้นแบบไม่รอดอะนะคะ เนี่ยได้1เขี้ยวนะคะ แล้วก็เอาไปขยายพันธุ์1เขี้ยวถ้างอกออกมานี่ก็ได้1ต้นนะคะ นี่ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ได้อีก1เขี้ยว ที่เป็นเหมือนหน่อไม้ขึ้นมาค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ฝ้ายจะเอาไปปลูกลงกระถาง นี่นะคะ เจาะดินลงไป ม้วนรากให้เป็นเกลียวลงไปเลยค่ะ เพราะว่ารากยาวนะคะ แล้วเราก็ปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำ แล้วก็เอาเข้าตู้อบนะคะท่านผู้ชม และนี่นะคะ ก็ได้อีก1ต้นแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็ได้อีก1ต้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ได้อีก1ต้นแล้วนะคะ ก็จะได้2ต้นที่เป็นไม้แยกหน่อแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ได้2ต้นนะคะ จาก1แม่ที่เขา มีหน่อให้เรานะคะ เรียกได้ว่าแดงแปรดเลยค่ะ ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีต่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แยกหน่อเสร็จแล้ว2ต้นนะคะ เราก็จะเหลือหัวเหลือเขี้ยว ฝ้ายก็จะทำการขยายพันธุ์ในการแคะเขี้ยวต่อนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะอ้อและขั้นตอนที่สำคัญนะคะ อย่าลืมบำรุงแม่เขานะคะ เพราะว่าแม่เขาเนี่ยโดนแยกหน่อโดนแคะเขี้ยวแล้วเนี่ย เราต้องทำการปลูกแม่เขาแล้วก็ดามก้านทุกก้านนะคะ เพื่อกันคอตกนะคะ เพื่อช่วยเหลือเขาแล้วก็เข้าตู้อบนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ แม่เขาก็จะกลับมาสวยงามปกตินะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ลูกเขา แดงๆทั้งคู่เลยค่ะ แล้วนี่ก็คือ แม่เขานะคะ นี่ค่ะ ลูกกับแม่นะคะ นี่